อายุเจ็ดสิบแปดปี
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องข้อเข่า
ใช่ค่ะ
อันนี้แน่นอน
ปวดเข่า
ปวดมานานแค่ไหนแล้วปวดยังไง
สิบกว่าปีสิบกว่าปีโขเลยแหละ
ปวดยังไงครับ
ปวดตรงเข่านี่เดินมากจะปวด แล้วก็สะโพกนี่เวลานอนจะปวดจากสะโพกมาถึงข้อเข่านี่เลย
เวลานอนก็ปวด
เวลานอนก็ปวด
ทุกวัน
ทุกวัน
เป็นข้างเดียวหรือสองข้างเป็นข้างเดียว
ข้าง ข้างเดียวข้างฝ่าข้างเดียวค่ะ
อ่ะที่ที่เจ็บจากสะโพกไปจนถึงหัวเข่าเนี่ยข้างเดียวเคยประสบอุบัติเหตุอะไรไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ข้างเดียว ไม่เคยค่ะ
ไปหาหมอไหมครับ
เคยหาหมอก็ก็ให้ยา
คุณหมอบอกว่า
หมอโรงพยาบาลก็จะให้ยามากิน ก็ไม่ค่อยกล้ากิน
อืม
กลัวมีผลข้างเคียงกินนาน กลัวกระดูกผุตับไตไส้พุงจะพังหมดไม่กล้ากิน
กลัว
แล้วฉันออกกำลังกายทุกวัน ทุกวันนี้ก็ออก
ทำอะไรครับออกกำลังกายฮะ
เดินเร็วๆ
โอ้ผมนึกว่า ที ยี่สิบห้า
<laughs> เดินเร็วๆ เดินทุกวันก่อนหกโมงเช้า
เดินเร็วแล้ว โอ้
ก็ออกไปเดินครึ่งชั่วโมง
ต้องอยู่นิ่งๆไม่เดินไม่เหินเลยไหมฮะ
ไม่ไม่จะไม่อยู่นิ่ง เป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว
ก็ยังต้องทำทั้งๆที่เจ็บ
ใช่
แล้วก็มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือสะเก็ดเงิน
ก็คือ ความจริงกินแค่ปวดเข่าไอ้สีชมพู
ครับ
กินแล้ว ปรากฏว่า เอ๊ะ ทำไมสะเก็ดเงินเรา หายด้วย บางลงไปเยอะ แรกเริ่มที่จะกินน่ะ จะเป็นคล้ายยุงกัดสะเก็ดเงินนะคะ
ครับอันนี้ก็เป็นมาสิบกว่าปี
อู้อันนี้เป็นตั้งแต่ลูกสาวคนเล็กอายุได้สามเดือน ตอนนี้ลูกสาวอายุสี่สิบสาม สี่สิบสามปีเพิ่งจะหาย เพิ่งจะหายดีใจมากๆจ้ะ
แสดงว่าข้อมูลผมพลาดมากเลยนะสี่สิบกว่าปีแล้วนะฮะที่เป็นแต่ไม่ได้รักษาอะไรเลย
ใช่ ค่ะ มันก็ หาหมอเยอะ เหมือนกันที่ไหนว่าดี
ก็หามาโดยตลอดเออ
ก็ไปทางนั้น
ซึ่งคุณหมอฟันธงว่าเป็นสะเก็ดเงิน
ใช่
ทุกวันนี้คุณแม่ทาน
วันละสี่แคปซูลเช้าก่อนอาหารสองก่อนนอนสอง
เช้าก่อนอาหารสองก่อนนอนสองนะฮะเออซึ่งถ้าจะลด
ค่ะ ค่ะ ก็เริ่มดีขึ้นตั้งแต่กระปุกที่สอง
กระปุกที่สองก็ดีขึ้นเลยเหรอฮะผิวพรรณเปล่งปลั่งมากนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่ด้วยครับ ครับขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับ ก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสารสามตัวมากเกินไป คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา interleukin หก และ interleukin สิบเจ็ด นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบตามข้อต่างๆ ผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า สอง แคปซูล ก่อนนอน สอง แคปซูล ก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสาร สาม ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืชห้าชนิดคือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับเมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้วสารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อนซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำ อยู่ด้วยนะครับเพราะอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป